สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทำการโปรโมทเพจซ่อมไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่นี่นะครับโปรโมทเพจก็คือโปรโมทให้มีคนคลิกปุ่มถูกใจนั่นเองครับ ผมก็จะคลิกคำว่าโปรโมทเพจครับ จากนั้นก็จะดูนะครับ ผมได้โปรโมทไปแล้วตะกี้นี้ครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าตรงนี้มันมีปุ่มปลอมอยู่ ก็ไม่รู้หมายถึงอะไรนะครับ ก็ไม่ผ่านภาพนี้ไม่ผ่านนะครับ ผมก็จะต้องทำการเอากล้องมือถือไปถ่ายภาพใหม่มา แล้วก็จะโปรโมทครับ คลิกที่แก้ไขครับ จากนั้นก็เขียนข้อความเข้าไปครับ เขียนข้อความเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้ จากนั้นก็คลิกอัปโหลดรูปภาพครับ นั้นก็ดับเบิลคลิกภาพเข้ามาครับ ก็จะทำการอัปโหลด ภาพก็จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราจะปรับตำแหน่งภาพใหม่เราก็คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถลากภาพได้นะครับ ลากภาพให้เหมาะสม แต่อันนี้ผมก็จะไม่ลากครับ ก็เอาตามนี้เลยครับ จากนั้นก่อนจะคลิกโปรโมทเราอ่านซะก่อนข้อมูลของเราถูกต้องไหมครับ ตรงนี้ก็คือข้อความซ่อมเครื่องซักผ้าพัดลมและอื่นๆ แนะนำเครื่องมือและไมโครคอนโทรลเลอร์ จากนั้นก็คืออัปโหลดภาพ ผมเป้าหมายก็คือเพศผู้ชาย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตำแหน่งที่ตั้งไทย ความสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน รายการข้อมูลเพิ่มเติมก็คือเครื่องซักผ้า พัดลม เพดาน งบประมาณระยะเวลา ผมก็จะเอาอย่างต่ำสุดนะครับ งบประมาณต่ำสุดคือ สามสิบ บาทต่อวันครับ ผมก็จะกดไป สามสิบ บาทครับ การกดถูกใจโดยประมาณก็คือ ห้า คน แต่ไม่เกิน สิบเก้า คนครับ ค่านี้เป็นเพียงค่าประมาณเท่านั้น จำนวนที่แสดงจะขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพการทำงานเฉลี่ยของโฆษณาที่มีการกำหนดเป้าหมายไปยังกลุ่มเป้าหมายที่คุณเลือกไว้ของคุณ ช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาก็ใช้งานโฆษณานี้จนถึงวันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่เก้าเมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็หนึ่งวันก็คือวันที่สิบเมษายน สองพันสิบหก ครับ คลิกเข้าไปดูครับ สังเกตดูวันที่ เลยไปแล้วเนี่ยจะเป็นเลขทึบๆ สีจางๆ ส่วนวันที่ยังมาไม่ถึงจะเป็นสีเข้มๆ ดังนั้นเราก็จะคลิก ลองคลิกวันที่เก้าครับ ปรากฏว่าคลิกไม่ได้นะครับ ต้องคลิกวันที่สิบ คลิกวันที่สิบนะครับ ดังนั้นก็ วันที่สิบ เดือนเมษายน สองพันสิบหก ครับ ก็ประมาณ สามสิบบาท ใช้งานโฆษณานี้หนึ่งวัน ก็คือวันนี้วันที่เก้า พรุ่งนี้วันที่สิบ ก็คลิกวันที่สิบลงมาเมษายน สองพันสิบหก ก็เป็นอันว่าจบ จากนั้นเมื่อตรวจสอบเสร็จนะครับ ก็คลิกโปรโมทเลยครับ จากนั้นก็มาอ่านต่อครับ เราได้รับคำสั่งของคุณแล้ว เรากำลังตรวจพิจารณาโฆษณาของคุณเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นไปตามนโยบายการโฆษณาของเราปกติแล้ว การดำเนินการนี้ใช้เวลาไม่ถึง สิบห้า นาที ข้อสรุปการสั่งซื้อนะครับ คุณกำลังสั่งกำหนดเป้าหมายไปที่ผู้ชายอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ซึ่งอาศัยอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งหนึ่งแห่ง และมีความสนใจ สาม รายการ แสดงข้อมูลสรุปฉบับเต็ม ทำเลที่ตั้งกำลังอยู่อาศัยในไทย ความสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้า ในบ้านพัดลมเพดานหรือเครื่องซักผ้าการเชื่อมต่อที่ไม่รวมไม่รวมคนที่ถูกใจซ่อมไมโครคอนโทรลเลอร์อายุ สิบแปด ปีถึง หกสิบห้า ปีขึ้นนะครับก็หมายถึง สิบแปด ปีขึ้นไปนั่นเองครับเพศชายนะครับซ่อนข้อมูลสำหรับฉบับเต็มคลิกเข้าไปมันก็จะหดเข้าไปอย่างเดิมการโปรโมทนี้จะทำงานเป็นเวลาสองวัน เลยกลายเป็นสองวันนะครับงบประมาณทั้งหมดของคุณสำหรับโปรโมทนี้คือสามสิบบาทเขาเขียนสองวันก็จริงครับแต่เขาก็จะจัดให้เราอยู่ในงบประมาณนะครับคือเราต้องการจำนวนเงินเท่าไหร่เขาก็จะไม่มาเบียดเบียนเรานะครับคือเราอยากได้สามสิบเขาก็จะควบคุมให้ได้สามสิบนะครับพยายามที่จะไม่ให้เกินนะครับก็งบประมาณทั้งหมดของคุณสำหรับการโปรโมทนี้คือสามสิบบาทต้องการเปลี่ยนแปลงใช่หรือไม่แก้ไขการโปรโมทก็คลิกตรงนี้ได้ครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ